สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ครับสำหรับใครที่ใช้ Samsung S22 นะครับผม Samsung S22 Ultra เนาะในตัวอย่างตัวนี้หรือว่าใช้ Samsung S23 Ultra หรือจะเป็นตัวอื่นนะครับผมแล้วกังวลครับว่ากล้องที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันอาจจะไปขูดไปขีดเป็นรอยเป็นอะไรแบบนี้ครับแล้วก็หากว่าใครจะซื้อแบบประเภทตัวครอบที่เป็นโลหะมาคุมไว้บริเวณเลนส์ต่างๆเหล่านี้ก็กลัวว่าตัวกล้องจะเป็นรอยหรือว่าตัวขอบของเลนส์เนี่ยจะเป็นรอยได้ง่ายเวลาเราใส่เราถอดเพราะว่าขอบส่วนใหญ่ที่เขาเอามาใส่มันจะเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับโลหะเมื่อมาโดนกับโลหะก็อาจจะเกิดอาการเสียดสีแบบนี้อาจจะทำให้มือถือของเราเป็นรอยได้ครับวันนี้เท็ดดี้ครับมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สั่งมานะครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็นกระจกนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในตัวนี้นะครับมีกระจกทั้งหมดอยู่5ชิ้นซึ่งก็พอดีกับเจ้ากล้องด้านหลังของ Samsung S22 Ultra ผมตรงนี้ครับผมเจ้าตัวนี้ฮะเป็นกระจกที่ให้มาครับเป็นแผ่นกระจกเฉยๆเลยที่เอามาติดครับแล้วราคาถูกมากๆเลยเดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีเนาะอุปกรณ์ที่ให้มานะครับที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมี ตัวฟิล์มกระจกตัวนี้นะครับผมพร้อมกับอุปกรณ์ทำความสะอาดจะมีอยู่2แผ่นเนาะจะมีเบอร์1เนี่ยนะครับที่เราจะใช้จะเป็นแบบเปียกเนาะเพื่อทำความสะอาดก่อนแล้วก็เบอร์2นะครับผมเอาไว้เช็ดให้แห้งอีกทีนึงซึ่งวิธีการติดนะครับง่ายมากๆเลยต้องบอกนะครับแผ่นนี้เป็นแผ่นเปียกเนาะเราก็เอามาเช็ดทำความสะอาดกระจกของเราก่อนนะครับไม่ให้เขามีเศษฝุ่นเศษอะไรติดนะครับพอเอาแผ่นเปียกเช็ดเสร็จเรียบร้อยละเราก็เอาเจ้าแผ่นแห้งมาอีกทีนึงที่เป็นเบอร์2ครับเอาแผ่นแห้งนี้ดึงออกมาปั๊บเดี๋ยวนะฮะดึงออกมาแผ่นแห้งเนาะมันเป็นกระดาษชนิดเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่เป็นแบบเปียกกับแบบแห้งนะครับก็มาเช็ดหรือว่าใครมีพวกผ้าที่ไว้สำหรับเช็ดเลนส์ต่างๆพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็เคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งเวลาทำความสะอาดนะครับให้ปิดแอร์ปิดพัดลมให้เรียบร้อยครับเพราะว่าฝุ่นมักจะมากับสายลมเสมอคุณผู้ชมครับจากนั้นฮะเรามาใช้มือของเราเนี่ยแหละแกะเอาเจ้าฟิล์มแต่ละตัวที่มันอยู่ในนี้นะครับผมมันเป็นแบบฟิล์มกระจกเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมเราก็ใช้มือของเราเนี่ยแกะเอาทีละตัวครับ3ตัวแรกที่เป็นอันใหญ่เนี่ยเขาก็มีขนาดเท่าๆกันครับนี่แกะออกมาครับเป็นฟิล์มป๊าบนะครับเบาๆนิดนึงนะเขาแตกได้นะคุณผู้ชมครับผมจากนั้นฮะเราก็มาวางบนเลนส์ของเราเนี่ยฮะแนะนำให้ใช้แบบชนิดที่เป็นกระจกแบบนี้นะครับอย่าใช้แบบที่เป็น สติกเกอร์ครับผมแบบพลาสติกมันจะทำให้ภาพที่เราถ่ายออกมามันไม่คมชัดเนาะติดครั้งแรกนะฮะโดยธรรมชาติของมันมันมักจะเบี้ยวนะครับผมพอมันเบี้ยวเนี่ยเราก็ใช้เล็บของเราเบาๆนะฮะงัดออกมานิดนึงครับผมอย่างงัดแรงนะเดี๋ยวเขาแตกนะครับแต่ถ้ามันพอดีแล้วแบบนี้ก็โอเคครับผมเมื่อกี้สายตาเอียงไปนิดนึงเนาะเอาแผ่นที่2ครับผมหยิบออกมาต้องบอกเลยนะว่าเจ้าตัวนี้ผมสั่งมาจากเมืองจีนนะครับราคาถูก มากๆเลยฮะคุณผู้ชมเองก็สั่งได้เพียงแต่ว่าเวลาในการส่งอาจจะช้านิดนึงก็แลกกับราคามานะครับผมแปะเข้าไปเลยฮะอุ้ย อุ้ยหลุดหลุดโอเคอ้าวแปะเข้าไปแล้วนะครับชิ้นที่2ครับผมต่อไปชิ้นที่3ครับผมจะต้องบอกราคาแล้วใช่ไหมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคาตัวนี้นะครับทั้งหมด5ชิ้นนี่นะฮะราคาตกใจนะฮะราคา8บาทครับคุณผู้ชมครับผมราคา8บาทฮะฟิล์มกระจก3ชิ้นนี้นะครับผม5ชิ้นนะฮะ5ชิ้นนะครับรวมราคาแล้ว8บาทจริงๆฮะไม่ได้โม้ครับและเท็ดดี้ก็ฝากลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม8บาทฮะ8บาทนี้แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่งฟรีนะครับผมไม่งั้นจะเสียค่าส่งด้วยเท็ดดี้เองใช้โค้ดส่งฟรีนะครับรวมทั้งซื้อเจ้าตัวนี้ก็เลยจ่ายไปทั้งหมด8บาทถ้วนนะคุณผู้ชมครับผม8บาทถ้วนฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยนะมันไม่ตรงใช้ขยับขยับตรงเห็นไหมครับเพียงแค่นี้ฮะตัวกล้องด้านหลังของเราก็ได้รับการปกป้องเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่ มันไปโดนอะไรขูดขีดหรือเวลาเราไปวาง หงายหงายเงยหงายแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่เราจะไปโดนใส่อะไรที่มันแข็งๆที่มันขูดขีดนะครับหรือใส่ในกระเป๋ากางเกงใส่ในกระเป๋าสะพายต่างๆของเรานะครับก็ช่วยป้องกันปัญหาตรงนี้ไปได้เลยครับและที่สำคัญเจ้าตัวนี้ครับก็มีขนาดที่บางมากๆเลยฮะเวลาที่เราใส่เคสของ Samsung ไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังจะช่วย protect กล้องของเราไปด้วยครับด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งที่จริงๆเราติดฟิล์มตรงนี้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนะเท็ดดี้ฝากไว้ให้เรียบร้อยแล้วมัน8บาทจริงๆนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ยังมีของ Samsung รุ่นอื่นๆให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันด้วยครับผมอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเราฮะแล้วจะพบกับสาระดีๆเรื่องโทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีกล้องถ่ายรูปและเลนส์ต่างๆกับเราเป็นประจำเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ